สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Poster Channel นะครับผมในช่วงรีวิวก่อนส่งมอบนะครับผมคือคันนี้คุณลูกค้าเขาสนใจเป็นตัวไททันนะครับเป็นตัวไททัน4ประตูนะครับยกสูงเป็นตัวท็อปขับ2เลย GT Premium ราคา 995,000 แต่ทีนี้ครับคุณลูกค้าไม่อยากได้อะไรเดิมๆ อยากแบบแต่งซิ่งเต็มระบบ นะครับผมตอนนี้ผมกำลังจะเอารถนะครับของคุณลูกค้าไปติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมให้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้างนอกก่อนนะรถเดิมๆเนี่ยมันเป็นสภาพแบบไหนนะครับแล้วก็หลังแต่งเสร็จเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมไปเลย เดี๋ยวเราพามาดูภายนอกเดิมๆก่อนนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นภายนอกเดิมๆครับ จากโรงงานเลยก็จะเป็นลักษณะนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะว่าหลังจากตกแต่งติดตั้งอุปกรณ์แบบแต่งซิ่งเต็มระบบเนี่ย มันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ กันชนหน้าก็จะแบบว่าเป็นดีไซน์นี้ครับโล้นๆล้อเดิม นี่ ล้อเดิมเป็นขอบ18แล้วก็เป็นตัวยกสูงด้วยสูงขนาดนี้แต่คุณลูกค้าจะเอาเป็นยีราฟแคะ ยีราฟแคะเนี่ยเขาบอกว่าจะเอาข้างหน้าเนี่ย4นิ้วสอด4นิ้วครึ่งก็โหลดมาค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็จะใส่ล้อขอบ18นะครับเป็นแก้มเตี้ย ด้านข้าง ก็ ในการโหลดเตี้ยที่เราจะทำเนี่ยก็จะเป็นการย้ายแหนบ เดี๋ยวเราจะทำการย้ายแหนบจากเดิมอยู่บนเพลาเนี่ยจะย้ายลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็กันชนด้านหลังเนี่ย เอาออก นะแล้วก็ใส่ค้ำป้ายทะเบียน ฝาโปร่งท้ายก็ หุ้มแคปล่า นะครับ แล้วก็มีแก๊ปหลังติดให้ นะครับภายในก็จะเป็นค้ำซีอย่างเงี้ยครับตรงกระจกหลัง โหบอกเลยว่าคันนี้นี่จัดเต็มจริงๆครับ เดี๋ยวเรามาให้ดูสภาพเดิมๆกันก่อนนะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าคุณลูกค้าก็จะเอาเป็นหน้าดำ ก็คือจะแรปสติกเกอร์ให้เป็นหน้าแอทลีทนะครับหน้าดำแบบคันนี้เลย ส่วนฝากระโปรงหน้าก็เปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับก็เป็นฝากระโปรงคาร์บอนครับ โอเคครับ ก็ใช้เวลาแต่งค่อนข้างที่จะหลายวันอยู่ครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราไปแต่งอะไรกันบ้างนะครับไปเลย นะครับผมตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปนะครับ ติดตั้งล้อแม็กนะครับ พร้อมจัดชุดโหลดนะครับ ก็เป็นเอารถกระบะ ไปโหลดเตี้ยนะครับ ตัวยกสูงเป็นโหลดเตี้ย อย่างที่เขาเรียกกันว่าเอาไปตัดขา <laughs> ก็ทำเป็นยีราฟแคระครับ ซึ่ง นะครับรถนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเอ็กโคสติกเกอร์ยังมีอยู่เลย <laughs> นะครับ ก็ ทางผมก็ขออนุญาตลูกค้าได้เรียบร้อยแล้วแหละนะครับ ลูกค้าเขาเข้าใจเพราะว่าเนื่องด้วยจากล้อแม็กนะครับ กับช่วงล่างเนี่ย ทางศูนย์บริการเขาไม่รับทำนะครับ พอศูนย์บริการไม่รับทำเนี่ย ทางผมก็ต้อง เอาไปทำด้านนอกนะครับ ถึงแล้วครับผม ชวบทีนี้ก็ถึงร้านแล้วครับผมนี่ครับรถผมก็กำลังจอดทำอยู่ด้านหลังครับเฮ้ยไม่ใช่คันนี้ คันนี้ครับ นะครับผมแล้วก็ทางร้านเขาแนะนำมาว่าในการทำยีราฟแคระครับ ก็โหลดข้างหน้า2นะครับ ข้างหลัง4นะครับตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอโหลดเสร็จแล้วใส่ล้อใหม่แล้วเนี่ยจะสวยงามแค่ไหนนะครับ พี่อันนี้ถ้าย้ายแหนบแล้วเอาไปขนของอย่างเงี้ยมันบรรทุกได้เหมือนเดิมใช่ปะ
พี่ใส่ยางเบอร์อะไร50
55
ได้
ครับ55ได้แบบ200-300 โลได้ใช่ไหมพี่
ได้ปกติเลยพี่สบายๆเลยครับครับผม
อ๋อปกติเลยเนาะ อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวใส่นี่ สวยดี นี่ครับนี่ก็ใส่ล้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ตั้งศูนย์ นี่จะใส่เป็นล้อเวลครับล้อเวลขอบ18หน้า9ครึ่งหลัง10ครึ่งครับ รัดด้วยยางนะครับ ไซส์ยางก็255/50 R18 ครับ อันนี้แปลงจากดุม6รูนะ แปลงเป็น5รู นะครับ แล้วก็ใส่อะแดปเตอร์สีม่วง ส่วนด้านหน้า ก็ใส่อะแดปเตอร์สีม่วงครับ พร้อมกับครอบเบรกสีม่วง เว้ยสุดยอดมากครับ Triton Plus เรียบร้อยครับสำหรับวันแรกนะครับ ก็ทำการติดตั้งล้อแม็กขอบ 18 นะครับล้อเวลขอบ 18 หน้า 9 ครึ่งหลัง 10 ครึ่งนะครับ พร้อมโหลดเตี้ยเรียบร้อยครับผม นี่จาก fitment มาใหม่ก็จะเชิดๆหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็น fitment ครับ ก็จะดูแบบสปอร์ตสปอร์ตนะครับ เดี๋ยววันที่2ครับวันพรุ่งนี้ครับก็จะมีการติดตั้งท่อครับค้ำป้ายทะเบียนค้ำซีนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงหน้า ฝาโปรงท้าย Kevlar นะครับ ก็ที่เราติดตั้งนี่จะเป็นของมอนซ่านะครับ พบกันใหม่ครับวันพรุ่งนี้ครับผม ชวบสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ ก็เป็นการติดตั้งอุปกรณ์รถนะครับ วันที่2แล้วนะครับผมซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็ทำล้อทำช่วงล่างทั้งวันเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับงานติดตั้งก็จะเป็นชุดฝากระโปรงหน้าคาร์บอนนะครับ แล้วก็ชุดงานค้ำของ Kitracing นะครับมาเดี๋ยวผมพาดูครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมไปเลย นี่ครับก็ อันนี้จะเป็นทีมงานจากร้าน Kitracing นะครับ มาเองเลยครับ ก็ฝากระโปรงที่ใช้นะครับ ก็เป็นฝากระโปรงคาร์บอนลาย F1 นะครับของมอนซ่า นะครับ ลายก็จะดูดุดันเลยครับ ดูสวยงามมากแล้วก็ กรอบป้ายทะเบียนนะครับ นี่ของร้าน Kitracing นะครับ พอมาดูโดยรวมแล้วครับ ติดฝากระโปรงหน้าแล้วปุ๊บ หน้า บอกเลยว่าดูเข้ากับล้อแม็กนะครับ แล้วก็ fitment ที่โหลดมาในวันเมื่อวานนะครับในวันแรกนะครับ เข้ากันมาก ส่วนด้านหลัง ด้านหลังตอนนี้ก็เป็นงานค้ำป้ายทะเบียนของ Kitracing นะครับ แล้วก็พร้อมกรอบป้าย งานดำไดทองครับ สวยงามครับ สวัสดีครับผมคบกันคันเดิมนะครับ ก็ ไททันคันเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ติดตั้งอุปกรณ์เป็นวันที่ 3 นะครับผมวันนี้ก็ทำการติดฟิล์มครับ นะครับติดฟิล์มไปช่วงเช้านะครับผมแล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยจะไปทำท่อไอเสียนะครับที่ร้าน Kitracing นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันดีว่าตกแต่งท่อแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะครับซุ้มเสียงนะครับผมไปเลย นะครับตอนนี้เราก็ จะถึงแล้วนะครับร้าน Kitracing ครับผม นะครับก็เป็นร้านดังครับร้านดัง ดังก็คือส่งเสียงดังนั่นเองนะครับไม่ใช่นะฮะ นี่ครับอยู่ขวามือนี่เอง Kitracing มาถึงแล้วนะครับ ถึงเวล ร้านค่อนข้างเท่เลยครับ ก็คันนี้ก็รีวิวค่อนข้างเยอะครับ นะครับ ถึงแล้วครับ Kitracing ครับ เดี๋ยวเข้าไปติดต่อแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค นะครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ในร้าน ของ Kitracing อยู่นะครับผมก็อันนี้จะเป็นห้องรับรองลูกค้าครับ ภายในก็จะมีของตกแต่งนะครับโชว์มากมายนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็รถลูกค้า กำลังติดตั้งท่อสูตรครับจากทางร้าน Kitracing นะครับก็ ต้องขึ้นท้ายก็หน่อยนะครับ ส่วนท่อสูตรที่ลูกค้าติดตั้งนะครับก็เป็นท่อออกปลายนะครับไดสีดำทอง ก็คือไม่ใส่หม้อพักด้วยนะครับก็คือเดินจากหลังเทอร์โบเลยนะครับทั้งเส้น บอกเลยว่าแต่งนี่ไม่ใช่แค่ปลายหรือท่อนกลางนะบอกเลยทั้งเส้นครับทั้งเส้น เราจัดให้เต็มครับ โหบอกเลยว่าล้อสวยมากล้อเวล นะครับ นี่ก็เป็นการยกดูอยู่นะครับ แต่ว่างานไททันเนี่ยมันต้องเป็นงานสร้างครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นท่อเดิมอยู่นะเป็นท่อเดิม นะครับก็ติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วแหละจากร้านกิจเนี่ยแหละครับ เพราะว่าชุดคิดตรงรุ่นของไททันเนี่ยไม่มีนะเพราะส่วนมากไททันรุ่นนี้ น้อยมากที่จะแต่งนะครับส่วนมากก็จะเป็นค่ายอื่นนะครับค่ายเจ้าตลาด แต่บอกเลยว่าคันนี้พอเป็นแนวทางแล้วปุ๊บ อาจจะมาหันมาทางนี้ก็ได้นะครับมิโซนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้าน Kitracing ครับ ก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศร้านครับ ก็มีของแต่งให้เลือกสรรมากมายครับไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงหน้าคาร์บอนฝากระโปรงท้ายคาร์บอนครับแล้วก็ พวกบาร์ค้ำ X อะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับมีหลายอย่างให้เลือกสรรครับเพราะที่นี่ก็ ล้อแม็กก็ได้นะครับเปลี่ยนล้อแม็ก คันนี้น่ารักมากเลยครับมันเป็นซุ้มโป่งของรถโฟล์คสวาเก้นเนี่ยแต่คือแปลงเป็นมอเตอร์ไซค์ นะครับ อย่างคันข้างหน้านี้ที่เห็นออกคลิปบ่อยๆครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราดูอีกทีนึงว่าตอนเสร็จแล้วครับจะเสียงจะเป็นยังไงนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ติดตั้งอุปกรณ์เจ้ารถคันนี้ครับเป็นวันที่4นะครับเป็นวันที่4ก็ วันนี้ทำการแรปสติกเกอร์ด้านหน้านะครับ นี่ครับ ก็แรปสติกเกอร์หน้าดำครับ คือจะออกมาแบบกระจังหน้าแบบ athlete เลยครับ ก็ ดำหมดเลยกระจังหน้าบนล่างนะครับใช่ด้านล่างแต่นี่คือยังไม่เสร็จนะครับก็กำลังทำอยู่นะครับ ซึ่งเมื่อวาน ไปทำท่อ นี่ เดินจากโข่งเทอร์โบเลย นี่ ครับอันนี้ก็จะเป็นการเชื่อม ยิงท่อตรงไปเลยออกไปไดสีดำ นะครับ เมื่อวานก็เสร็จมืดเลย เราถ่ายทำแล้วมองไม่เห็น เราเลยมาดูชัดๆตรงนี้ดีกว่า นี่ปลายไดดำ สวยมาก ของ Kitracing นะครับ เสียงค่อนข้างที่จะทุ้มๆเลยโหบอกเลยว่าเสียงเพราะครับ นะติดตามกันต่อไปครับว่าจะใช้เวลากี่วันเสร็จครับผม นะครับคราวนี้ก็เหมือนเล่นโทรศัพท์นะแต่นั่งหลับ <laughs> เรามาดูรอบคันก่อนดีกว่าครับ นี่ด้านหน้าครับ เรามาเริ่มที่ฝากระโปรงกันเลยนี่ฝากระโปรงเป็นงานจากม่อนซ่านะครับ งานจากม่อนซ่าช็อปเป็นงาน pure คาร์บอนแต๊ๆนะจ๊ะ แต๊ๆพร้อมด้วยด้านหน้ามีการ wrap สติกเกอร์ลงดำนะครับ นี่ ป้ายทะเบียน Kitracing มันก็จะดูซิ่งๆหน่อยนะครับ ดูสปอร์ตมากขึ้น ล้อเวลขอบ18หน้ากว้าง9 ครึ่งนะครับ คือตัวไททันคันนี้เดิมอ่ะรูล้อมันจะเป็น6รูนะครับแต่ว่าคันนี้มีการแปลงดุม เป็น5รู ก็เลยต้องใส่อะแดปเตอร์เข้ามานะครับแล้วก็ครอบเบรกของ Brembo ด้านหน้าโหลดลงมา2นิ้วนะครับระยะห่างล้อหน้า5นิ้วสอด นะครับ ส่วนบันไดไว้เหมือนเดิมนะครับ ฟิล์มที่ติดก็เป็นฟิล์มเขียวใสนะครับเป็นฟิล์มเซรามิก นะก็จะดูสวยเลยครับซิ่งๆเลยนะครับเบ้าจับประตูนะครับลายสีดำ จะตัดกับขอบกระจกนะครับสีดำ ล้อนะครับ ล้อหลังเนี่ยก็ขอบ18นะครับ ความกว้างเนี่ย10 นิ้วครึ่งนะครับแล้วก็แปลงดุมเหมือนกันนะครับแปลงจาก6เป็น5นะครับแล้วก็ใส่อะแดปเตอร์ ข้างหลังมีการโหลดลงมา4นิ้วนะครับ เวลาสอดนิ้วก็คือประมาณ4นิ้วสอดนะครับตัวประมาณ นะครับ รถคันนี้นะรถคันนี้เนี่ย ฝากระโปรงคาร์บอนแล้วก็ทำท่อเนี่ย เป็นงานของพี่กิตเรซซิ่งนะครับ ก็คือครบวงจรเลยครับ ด้านท้ายฝากระโปรงท้ายนะครับ ฝากระโปรงท้ายก็คือเป็นงานหุ้มครับ เป็นงานหุ้มคาร์บอนลาย F1 จากมอนซ่านะครับ แล้วก็ ตัวปีกคันนี้นะครับเป็นการ wrap สติกเกอร์สีดำนะครับ แต่ว่าพวกกล้องมองหลังพวกไฟเบรกเนี่ยใช้ได้ปกตินะครับ ยังติดปกติ งานค้ำป้ายทะเบียนนะครับงานจากพี่กิตเรซซิ่ง นะครับแล้วก็ ป้ายทะเบียนกรอบป้ายก็เป็นงานจากพี่กิตเรซซิ่งเหมือนกันนะครับ ก็เป็นงานสีดำไดทองครับ ก็จะดูแบบดุๆครับดุดัน คือมันสปอร์ตมากเลยนะมันสวยแหละ <laughs> แต่คือมันสวยแบบมาดผู้ดีอ่ะ clean ท่อนะครับท่อเป็นปลายไดนะครับออกหลัง เดินจากเทอร์โบเลยครับไม่มีพักกลางนะครับเดินทางเส้น เสียงจะนุ่มมากนะครับ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะเป็นไททันพัทครับแต่ว่าทำการโหลดเตี้ยลงมาครับ นี่ครับ สวยครับรุ่นนี้ เรามาดูภายในกันดีกว่า บอกเลยว่าแต่งเต็มระบบเนี่ยใช้เวลา 5 วัน นะครับ ด้านในก็จะมีงานค้ำซีครับ งานดำได้ทองก็จากพิกิตเลสซิ่งครับเจ้าเดิม เพิ่มเติมคือสวยงามมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นท็อปออปชั่นเต็มนะครับ ก็มีระบบดูดอากาศความเย็นจากด้านหน้าบนหลังคานะครับ นี่ครับ ก็คือที่จับประตู เวลาเปิดประตูเนี่ยจะไม่เป็นรอยที่รถนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ เข้ากับรถสีขาวเลยครับ ตัดกัน ภายในนะครับ ก็ซิ่งเต็มระบบเช่นกันครับ วัด boost นี่ วัด boost น้ำมันก็ boost สูงสุด 60 ปอนด์นะครับ แต่คันนี้ไททันเนี่ยเอาเทอร์โบเดิมนะ เครื่องเดิมๆเทอร์โบเดิมๆเนี่ย boost อยู่ที่ 20 ปอนด์แต่ว่าผมไม่ได้ลองแบบกดหนักซัดหนักอะไรขนาดนั้นนะ ก็คือขับแบบใช้งานทั่วไปนะครับ ก็ได้ 20 ปอนด์แต่ถ้าเกิดจะไป modify ก็อาจจะได้อยู่ <laughs> นะครับ Defi A1 นะครับ พร้อมจอ ZD นะครับ แล้วก็ติดที่กระจกหน้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะมีกล้องหน้ารถนะครับ รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้6 speed แต่เกียร์ออโต้สมัยใหม่เนี่ยมันจะมีตัวนี้ นี่ sport mode ก็คือ เป็นระบบที่สับเกียร์ได้เหมือนเกียร์ manual เลย ซึ่งบอกเลยว่า no ว่าวแน่นอนนะครับ <laughs> ไม่มีว่าวครับ ยังไงก็ไม่มีว่าว ก็คือสามารถเล่นเกียร์ได้เหมือนเกียร์ธรรมดาเลยครับ โดยที่ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ fitment โดยรวมมาดูค่อนข้างสวยเลยครับ นี่นะครับ สวยงามมาก สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ชอบแนวนี้ มาครับ ติดต่อผมได้เลยครับ Poster Channel ครับผม ผมจัดให้ชุดนี้เต็มๆครับ เอาจริงนะบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าบอกไปแต่งเองอย่างเงี้ยบางทีเราเสียเวลาไปหาของเนี่ยอย่างฝากระโปรงมอนซ่าอย่างเงี้ยครับ ซึ่งฝากระโปรงเนี่ยหาตรงรุ่นของไททันเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ คือต้องสั่ง ของไว้ก่อน เพราะว่ามันต้องมีการแปลงตัวจุดยึดนะครับ เพราะว่าตัวล็อกของไททันมันจะเป็นล็อก2ตัว นะครับ แล้วก็ตรงขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำการแปลง อย่างพวกจัดแหนบอย่างเงี้ยครับ ซึ่งชุดคิดเนี่ยมันไม่มีนะครับ จัดแหนบโหลดเตี้ยเนี่ยก็คือต้องสร้างก็คือเสียเวลาวันหนึ่งแหละ นะครับ กระบะ liner ก็เป็นของมิตซูมอเตอร์นะครับ ซึ่ง liner ตัวนี้ มันมากับรุ่น Athlete นะครับ มากับรุ่น Mitsubishi Triton Athlete ก็คือเป็น liner ที่ไม่กินขอบนะครับ เป็น liner ที่ไว้สำหรับติด roll bar ก็ติดตั้งในแนวนี้ก็สวยนะครับ คือมันจะไม่เห็นขอบ เห็นไหมแล้วก็รับกับ ขอบกระบะ ฝาท้ายสีดำนะครับ การใช้งานก็ปกติครับเปิดได้ง่าย นะครับเปิดไม่ยาก ขนของได้ปกตินะครับ พวกฝาท้ายพวกอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าเป็นฝาท้ายเดิมนะครับแต่ไปหุ้มคาร์บอน นะครับ นี่ก็จะเป็นทรงนะครับ ส่วนเครื่องยนต์เจ้าคันนี้นะครับลูกค้าไม่ได้ up step ใดๆนะครับก็ยังใช้เครื่องยนต์เดิมอยู่ นะครับ แต่ถ้าเกิดแบบคุณลูกค้าต้องการโมแรงเงี้ยก็ทำได้เช่นกันนะครับผมแต่ว่าทางศูนย์ไม่รับทำโมแรงนะครับแค่ตกแต่งภายนอกอย่างเดียวนะครับแต่สำหรับท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อโปสเตอร์เข้ามาได้เลยนะครับ 0812578204 นะครับอย่าลืมนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจ Poster Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ